ผมมีปรัชญาของตัวเองนานนะตั้งแต่เป็นเด็กแล้วหนึ่งนะ ผมไม่อยู่ในอบายมุขทั้งหมดเลยไม่เคยไปดื่มเหล้าไม่เคยไป อยู่ในพวกอบายมุขทั้งหลายเนี่ยไม่เล่นการพนันไม่ทุกอย่าง เพื่อจะให้จิตใจเราสะอาดบริสุทธิ์ เราทำงานได้ 100% แล้วผมไม่เป็นหนี้นะ แฟนเป็นหนี้มันเป็นอุปสรรคของศิลปินด้วยของทุกคนนะไม่ว่าจะอาชีพอะไรถ้าเป็นหนี้แล้วมันใจมันตก การเป็นหนี้ใจมันตกมันก็ต้องไปหาเงินมาใช้หนี้ไอ้การไม่สร้างหนี้คือเป็นความสุขที่สุดในโลก แล้วยิ่งการเป็นศิลปินถ้าไม่สร้างหนี้นะ เราสามารถที่จะทำอะไรเต็ม 100% แต่เราสร้างหนี้หมดเมื่อไหร่เนี่ย เราต้องคิดว่างานเราต้องไปขายแล้ว เราต้องตามใจคนนั้น งานเราจะตก drop ลงไป 50% มันไอ้การเป็นตัวของตัวเองมันจะหายไปและอีกอย่างที่ฝึกอยู่ตลอดเวลาคือ ทำงานได้ในทุกโอกาสทุกสถานที่ ฝนจะตกแดดจะออกหิมะจะลงบนเครื่องบินผมก็เขียนบน iPad ได้อะไรเงี้ยคือสามารถปรับตัวเองทำงานได้ทุกสถานการณ์ แต่บางคนอ้างแล้ว อ้างว่าเอ้ยยังขาดอุปกรณ์สีนั้นขาดสีนี้ ไม่มีอันนั้นไม่มีเนี่ย อันนั้นเป็นข้ออ้างที่ทำให้เราไม่อยากจะทำงานแต่การทำงานได้ทุกที มันจะต้อง ทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นถ้าเราหลับฝันกำลังทำงานไปด้วยตื่นมาเนี่ย มันเป็นคำตอบนะ ผมจะตื่นเช้าแล้วก็ทำงานเลย ตามที่สิ่งที่ ทำคาไว้ค้างไว้แล้วก็ ความฝันว่าเราจะทำอะไรต่อไปรีบทำแต่เช้าเลย ผมจะตื่นแต่เช้าแล้วทำงานสะท้อนความรู้สึกต่อเนื่องจากวันก่อนมาถึงวันใหม่ ตรงนี้ มันเป็นปรัชญาที่ คิดได้เองแล้วก็ทำมาตลอดไม่ใช่ว่า จะมาแซงทำเพราะว่าการทำอย่างนี้มาต่อเนื่องในระยะเวลาที่เป็นศิลปินเนี่ย ผมก็จะย่างปีที่80แล้ว70กว่าปีก็ทำต่อเนื่องมาตลอดทำตั้งแต่เด็ก คืองานเนี่ยมันก็สามารถแบ่งไปถึง 4-5 ช่วงได้ ตั้งแต่ช่วงเด็กๆเนี่ยก็ทำงานมาตลอด แล้วก็ช่วงที่เป็นนักศึกษาที่เพาะช่าง ก็อีกช่วงหนึ่งซึ่งเป็นทั้งนักศึกษาแล้วก็เป็นศิลปินพร้อมกันเพราะผมใช้เวลา ครึ่งแรกคือว่าช่วงกลางวันเนี่ยเป็นนักศึกษา แต่ช่วงซีกกลางคืนเนี่ยผมก็เป็นศิลปินก็แสดงงานกับครูบาอาจารย์ แสดง ก็เป็นศิลปินแสดงงาน ที่หอศิลป์ที่บางกะปิแกลเลอรี่มาตลอด แล้วก็เลยทำให้รู้จักกับ ชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก ที่ซื้อผลงานมีทั้งดาราภาพยนตร์ทั้ง นักแสดงนักร้อง อย่างคณะของบ๊อบโฮปหรืออะไรต่ออะไรเนี่ยในช่วงสงครามเวียดนามเนี่ย ก็มีโอกาสได้คุ้นเคยกับนักสะสมศิลปะพวกนี้ ก็หนึ่งก็เลยเป็นเหตุ ที่ให้ได้ไปสหรัฐอเมริกา ช่วงที่ต่อมาก็คือช่วงที่ ไปอยู่สหรัฐอเมริกาใหม่ๆก็เป็นผลงานที่สะท้อนถึงชีวิตความเป็นอยู่ของ คนไทย คือการห่วงวิตกกังวลว่า ประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศหนึ่งที่ อยู่ใน อันตรายเกี่ยวกับภัยสงครามเวียดนามแล้วก็อันนี้ก็ทำงานสะท้อน เกี่ยวกับมนุษยชาติแล้วก็ความรู้สึกที่จากบ้าน เมืองไปอยู่ต่างชาติ หลังจากนั้นพอ ปรับตัวได้ ก็เลยหาตัวตนเองในสหรัฐอเมริกา ก็เลยทำงานภาพพิมพ์ที่ ฉีกแนวออกไป เป็นงาน สื่อผสมงานสามมิติภาพพิมพ์สามมิติที่เอาหลอดสีไปปักที่ทะเลทรายเอาสีไปโรยที่ทะเลทรายเพื่อให้ แรงลมพัดสีกระจายออกไป ก็ใช้ธรรมชาติใช้พื้นทะเลทรายเป็นเหมือนกับเป็นพื้นผ้าใบ แล้วก็ใช้แรงลมเนี่ยพัดพาไปก็เหมือนกับมีการผสมผสานสีใช้ภูเขาใช้ท้องฟ้าเป็นส่วนหนึ่งของผลงาน ในช่วงปี 1975 76 77 78 79 พวกนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับ ศิลปะกับสิ่งแวดล้อม อีกยุคนึงต่อมาก็เป็นยุคที่ ใช้แนวความคิด เอาความเป็นไทย เอาพระพุทธบาท มาสร้างอยู่ในรูปทรงของหนังใหญ่ เอาโบมอีสานเข้าไปคือกลับมาเมืองไทยก็นี่ก็เลยเอาความเป็นไทยเข้าไปอยู่ในงานสากล ก็เลยกลายเป็นการผสมผสานกันระหว่างตะวันตกกับตะวันออก เพราะชีวิตจริง กลายเป็นอยู่ที่ตะวันตก แต่เราเป็นเมล็ดพันธุ์ศิลปะที่เกิดและเติบโตในภาคตะวันออก ก็เลยเอาสองสิ่งสองอย่างเนี่ยมาผสมผสานกันมีความเป็นไทยด้วยแล้วก็เป็นสากลด้วยก็เลยทำให้ประสบความสำเร็จ งาน ชิ้นหนึ่งที่ ในยุค 1982 เนี่ย ที่ทำหนังใหญ่ที่โดยใช้วัสดุ กระดาษทำเองเยื่อกระดาษสาจากประเทศไทยแผ่นทองคำจากประเทศไทยแล้วก็ไปสร้างขึ้นเป็นพระพุทธบาท ขนาดใหญ่ แล้วก็แสดง เกือบทั่วสหรัฐอเมริกาในช่วงปี 2525 ในมิวเซียมต่างๆอันนี้ ก็เลยทำให้ นักประวัติศาสตร์ศิลปะโลกได้เห็นว่า ตะวันออกกับตะวันตกมีความสัมพันธ์ยังไงแล้วก็ เราก็ไม่ได้เป็นคนที่ทิ้งถิ่นฐานคือเอาความเป็นไทยความลึกๆเอาจิตวิทยาเอาความรู้สึก นามธรรม ในพระพุทธศาสนาเนี่ยไปใช้ในงานสื่อผสมนะฮะแล้วก็งานชิ้นนั้นได้ถูกบันทึกอยู่ในศิลปะโลกเล่มนี้ Gardner Art to the Age นะฮะ อันนี้ปี ที่ถูกบันทึกเนี่ยในปี 2000 แต่งานเนี่ยสร้างตั้งแต่ 1982 นะ ช่วงที่ 4 ที่ 5 ถึงปัจจุบันเนี่ย ก็เป็นการสะท้อน ยุคสมัย ผมทำงาน คือผมมีปรัชญาว่า มีอดีตสัก 30% มันเคยมีถึง 50-50 นะ เป็นตะวันออกตะวันตก 50-50 ตอนหลังผมก็เน้นในเรื่องของปัจจุบัน what happening ของโลกปัจจุบันมากกว่า คือก้าวไปแต่ก็ยังมีทิ้งกลิ่นไอของความเป็นเอเชียเป็นตะวันออกติดไปด้วยตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสีทองสีแดงชาติสีน้ำเงินครามอะไรพวกนี้ แต่ก็ใช้ปรัชญาของพุทธศาสนา เรียกว่า four element four element ก็คือธาตุทั้งสี่ ของมนุษย์เราเนี่ยก็ยังใช้ปรัชญาเนี่ย ก็เป็นสากลมากขึ้นแต่เรื่องราวเนี่ยสะท้อนของดินน้ำลมไฟมาตลอด แล้วงานชุดนี้ก็เคยเอาไปแสดงที่เวนิสเบียนาเล่แต่เป็นงานสเตนเลสทั้งหมดเมื่อสัก 6-7 ปีที่แล้ว ก็ตอนนี้ปรัชญาอันนั้นก็ยังคงเอามาใช้อยู่ คือผมมีความคิดว่าการทำศิลปะเนี่ยมันต้องสะท้อนยุคสมัย แต่ถ้าเราไปทำย้อนยุคลงไปลึกๆไปเนี่ย มันก็เหมือนกับเราแสร้งทำ คือมันเป็นเรื่อง เราไม่ได้แต่งจูงกระเบนเราไม่ได้ กินหมากเราไม่ได้คือแต่เราเอากลิ่นไอมาใช้ในปัจจุบัน แต่เราไม่ได้เอามาสะท้อนทุกอย่างที่เป็นอดีต ผมทำปัจจุบันไปหาอนาคตมากกว่า แล้วก็แต่มีกลิ่นไอ ความรู้สึกของตะวันออกของความเป็นไทยติดไปด้วยตรงนี้ ที่เป็นตัวตนอยู่ทุกวันนี้ก็คือ มีกลิ่นไอมี culture คือไม่ได้เป็น ถ้าศิลปินส่วนใหญ่ก็จะหลุดก็หลุดไปเลยไม่รู้เป็นชาติอะไรแล้วเนี่ยแต่ผมยังมีความเป็นชาติอยู่ แต่ก็ยังอยู่ในสากลได้อันนี้ ที่เป็นปรัชญาลึกๆแล้วก็ ทำต่อเนื่องกันมาตลอดแล้วก็พัฒนาไปเรื่อย